สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 28 ตุลาคม 2568 นะคะ ทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นนะคะ ทุกท่านวิ่งลูดแต่ละหน่อยแต่ละรอบนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ชอบนะคะ ก็รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันได้นะคะ ส่วนคู่นั้น 1 คู่ 1 เด่นจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อรอบนะคะ ถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อวันเนาะทุกคน 6 คู่ต่อวันนะคะ ในนี้ก็มีแต่ว่าถ้าอยากดูอีกคลิปก็ดูอีก1คลิปได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าเจทำ8คู่ต่อวันนะคะ อันนั้น เจทำเป็น2คลิปนะคะ แต่ตัวเด่นมัดรวมเหมือนกันนะทุกคนเรามาดูวันที่27ค่ะทุกคน27นะคะ ใจให้เด่นเฉพาะกิจอยู่ที่3และ2นะทุกคน มา27803ทุกคนมาเลยจังๆนะคะ มามัดรวม3003เด่นมา3ทุกคน หน่วยกาชาดนะคะ ให้0และ9มา17952นะคะ9มานะคะ มัดรวมหลุดนะคะทุกท่านคู่ด้านบนมาไหมมา5225มาคู่ผลรวมนะคะ หน่วยพิเศษนะคะให้1และ0มา48620เด่นมา0คิดว่าถ้าใครฟังน่าจะได้นะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้มาศูนย์ประจำวันหรือเปล่านะคะ มาศูนย์ประจำวัน จันทร์นะคะ0220เนาะทุกคน หน่วยปกตินะคะให้4และ3มา58327เด่นมา3นะคะคู่ด้านบนมาไหมมา3883แล้วก็2772เด้งเลขเด่นประจำวันทุกคน ได้ไหมคะ นอยสุดท้ายนอย VIP นะคะ6และ5มา6 5 1 2 3นะคะมัดรวมมา3เข้าคู่ตัวเจาะ2 3 3 2คู่ตัวเจาะมัดรวมนะคะแล้วก็5115เด้งนะคะทุกคนคู่ผลลบนะคะ5115เนาะทุกคนคู่ตัวเจาะด้วยนะคะ5เนาะทุกคนค่ะ ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะไม่ได้อันนึงก็คงจะได้อันนึงอยู่นะทุกคนขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะมาต่อ28นะคะเจก็ผลการออกรางวัล27มานะคะ4ตัวบนน้อยปกติ2583น้อยพิเศษ3486น้อย VIP 6651นะคะ 2บวก5บวก8บวก3บวก3บวก4บวก8บวก6บวก6บวก5บวก1ได้ บวก6บวก6บวก5บวก1ได้57 57นะคะคือคู่ผลรวมลบ1เหลือ56บวก1ได้58จะจับ2ตัวเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัวนะคะเฉียดช่วงนี้ไม่ค่อยเดินหรอกทุกคนแต่เมื่อวานนี้มาอยู่นะคะทุกคน538นะคะแล้วก็651 516หรือเปล่านะคะทุกคนประมาณนี้แล้วแต่มือพี่น้องบางมือก็ไม่เข้ามานานแล้วเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะคะทุกคนใครอยากได้หลักร้อยก็561ถึง569 571ถึง579 581ถึง589เดี๋ยวใจจะพาสังเกต ในตัวเด่นนะคะทุกคนว่ามันชอบมาแบบไหนนะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้มาทุกวันนะทุกคน6 7 8ตัวท้ายจะมาจับ1ถึง9นะคะ61 62 63 64 65 6 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89 61ถึง69ใจมัก63 68 69นะคะ71ถึง79 72 73 76นะคะชอบคู่ไหนทุกคนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะ78 79 81ถึง89 81 83 84เอาทุกคนไม่เป็นไรนะคะทุกคน87 89นะคะ แล้วแต่ความมักความชอบทุกคนมาดูตัวเด่นนะคะทุกคนค่อยดูตัวเจาะนะคะ1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวัน เดี๋ยวใจขออนุญาตนอกเรื่องนะคะขอโทษขอไป มี FC มาถามว่าไม่ลงหุ้นไหนขอหุ้นหน่อยนะคะในคลิปนะ หุ้นใจไม่ได้ทำลงในนี้นะคะใจไม่มีเวลาพักผ่อนเนาะทุกคนใจไม่ได้อยู่เมืองไทย ใจทำงานมาเหนื่อยๆใจก็เลยออกไปทำกลุ่มนะคะทุกคน กลุ่มนะคะID Line ใจก็คือตัว J ตัว A ตัว I เลข2 2ตัวเลข1 1ตัวนะคะ JAI 2211ไม่ใช่ E นะคะ JAI นะคะ2211นะคะสามารถทักมาได้ มีไหมมีค่าใช้จ่ายไหมก็มีไหมนะคะทุกคนบางคนก็ถามนะคะ มีทุกคนเลข2นะคะกับเลข5นะแค่นี้นะคะต่อ ไม่มีเลข0นะคะทุกคน เลข2กับเลข5จำนันพี่น้องรับได้ก็เข้าไปไม่รับรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนคะก็ มันก็ พอได้ค่า สมุดปากกาเนาะทุกคนคงไม่ว่ากันนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะตัวเด่นอยู่ที่6และ5นะคะทุกท่าน เฉพาะกิจ65กาชาติ65นะคะความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมานะก็ทุกคนวันนี้แต่ว่าไม่รู้จะเบิ้ลไหมนะคะ พิเศษ76นะคะ ปกติ54 VIP 10นะคะทุกท่าน เฉพาะกิจกับกาชาดนะคะ มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเบิ้ลในตัวมี 66 กับ 55 เบิ้ลด้านบน 66 77 88 วันนี้ไม่ชนเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ แล้วจะมักพี่น้อง มาดูตัวเจาะนะคะทุกท่าน เดี๋ยวใจเขียนเลขก้อนเมฆสักครู่ใจเขียนก้อนเมฆสักครู่นะทุกคน FC ตั้งฉายาให้ว่าเลขนี้คือเลขก้อนเมฆนะคะ เพราะว่าท่านเอาไปจับ3ตัว <laughs> แล้วแต่มักพี่น้อง มาดูตัวเจาะค่ะ 6 กับ 5 เฉพาะกิจนะคะ 6 6 6 5 7 5 8 5 6 6 7 6 8 6 2 น้อยนี้เหมือนกัน พิเศษ 7 และ 6 6 6 7 6 8 6 6 7 7 7 8 7 นะคะ ปกติ 5 และ 4 6 4 7 4 8 4 6 5 7 5 8 5 นะคะ VIP 1 และ 0 1 มีแค่ 6 1 7 1 8 1 ทีนี้ทุกคนฟังเลข 0 นะ เลข 0 ประจำวันอังคารนะคะ จะเยอะหน่อย 0220 034 0220 0330 0440 0660 0880 อีกครั้ง 0220 0330 0440 0660 0880 เลข 0 เมื่อสักครู่นี้ FC สามารถใช้ได้ทุกวันอังคารนะคะ จดไว้ได้ นะพี่น้อง จดไว้ได้ค่ะพี่น้องเอาไปใส่ได้ทุกวันอังคาร ก็ไม่ได้มาทุกวันอังคารหรอกทุกคนแต่ก็มีความเป็นไปได้นะคะ มัดรวมอยู่ที่เลข 8 และเลข 6 ทุกคนวันนี้ มัดรวมชน 6 นะคะ ทุกคนชน 6 น้อยกิจน้อยกาน้อยพิเศษนะคะ มีอะไรบ้างมี 6 6 7 6 8 6 6 8 7 8 8 8 นี่คือคู่มัดรวมของฮานอยวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเขียนวันที่สักครู่นะทุกคน วันนี้วันอะไรวันอังคารนะคะ เลขเด่นประจำวัน 3 กับ 8 เบิ้ลประจำวัน 3 3 นะคะ วันนี้วันที่ 28 เนาะทุกคน 28 ตุลานะคะ ทุกคนวันอังคารเนาะแต่ว่าวันอังคารเลขใจไม่ค่อยเข้านะทุกคน ถ้าเข้าก็เข้าหนัก ถ้าหลุดหลุดหมดนะคะ ทุกคนตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะ ดวงใจ ไม่ค่อยขึ้นในวันอังคารทุกคน ทีนี้ถ้าใคร FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเด่นแยกกับมัดรวมนะคะ ตัวอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจ 6 และ 5 มัดรวม 8 และ 6 6 5 5 6 6 8 8 6 6 6 5 6 6 5 5 8 8 5 นะคะ ประมาณนี้ทุกคน มักตามบ่มักเลื่อนผ่านพี่น้องค่ะ ทีนี้ เรามาสังเกตฮานอยกัน ท่านจะจับกับมัดรวมก็ได้ จะจับกับเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ คุณอยู่กับดวงทุกคนมาสังเกตฮานอยค่ะ ทุกคนน้อยกิจน้อยกาคือน้อยวัดดวงอย่างที่ใจว่า ถ้า FC ตามเด่นแยก ตามคู่ตัวเจาะตัวในไหลไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย VIP นะคะ เด่นแยกไหลไหลต่อได้เรื่อยๆเลยนะคะคู่ตัวเจาะเหมือนกันแต่นะคะ ทุกท่านถ้าเด่นแยกหลุดนะคะ ทั้ง3หน่อยนี้เด่นแยกหลุดหมด 8 กับ 6 มาหรือไม่ 3 กับ 8 มาหรือไม่ 8 ชนนะทุกคน ตัวไหนไหลตามตัวนั้นไหลหลักสิบไหลหลักร้อยไหลหลักหน่วยตามได้นะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าหลุดหมดทั้ง3หน่วยนี้ทั้งเลขเด่นประจำวันทั้งมัดรวมนะคะ ถ้ายังอยากจะตามหน่วยปกติกับหน่วย VIP ให้ทุกคนสังเกตเลขไหล ไหลหลักหน่วยก็ได้ไหลหลักสิบก็ได้ไหลอะไร เช่นไหล1นะคะ2 1 3 1 8 1อย่างนี้เป็นต้นไหลคือ1คือไหลหลักหน่วยนะคะ ไหลหลัก10เช่นไหล2นะคะทุกคน2 3 2 4 2 6อย่างนี้เลขไหลก็คือเลข2นะคะทุกคนตัวอย่างอย่างนี้พี่ สังเกตได้ทุกคนปัจจัยเป็นของท่านเองไปเบาๆทุกคนอย่าไป เยอะๆอย่าไปหลายพี่น้อง มันสิอกหักนะคะอกหักมันเจ็บเอาพูดมาไม่ใช่เรื่องความรักนะทุกคน <laughs> ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่28เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้ สำหรับคลิปนี้เจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคๆมันๆสุภูทุกคนพี่น้อง สวัสดีจ้า